สวัสดีครับสาระเร็ว channel ครับวันนี้สาระเร็ว channel เราจะมา ดู นาฬิกา LUMINOX ปลอมกันนะครับรุ่นนี้เหมือนมากเลยนะครับถ้าใครไม่ทราบนี่อาจจะหลงได้ ซื้อไปใช้ได้นะครับดูนะครับด้านหลังเนี่ยครับ ปั๊มมาสวยงามนะตัวนี้เป็นของก๊อปนะตัวเรือนเป็น พลาสติกนะครับลักษณะจะเบานิดหนึ่ง น็อตเนี่ยเป็นน็อตไม่เป็นสนิมด้วยนะครับ ขอบหมุนได้นะ จุดสังเกตง่ายๆนะครับรุ่นนี้ถ้าเราเปิดฝาเครื่องออกมาเนี่ย เครื่องเขาจะเป็นสีขาวนะครับสวิตช์ลอนด้า เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะครับแล้วก็ วิธีสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือสำหรับคนที่ไม่รู้เลยก็คือ สังเกตตรงเข็มนะครับเข็มนี่จะมีแท่งแก๊สอยู่นะครับ แต่ของก๊อปเนี่ยเขาจะไม่มีแท่งแก๊สนะครับจะเป็นเรียบๆแล้วก็คือจะไม่เป็นแท่งแก๊ส ของแท้นะตรงเข็มตรงเนี้ยเขาจะมีแท่งแก๊สกลมๆนะครับอยู่ตรงนี้เลยนะนี่ ตรงช่องนี้นะครับตรงช่องนี้ด้วยนะ แล้วก็แท่งแก๊สด้านข้างเนี่ยมันจะเป็นหลอดนะครับ หลอดจริงๆแต่ของก๊อปเนี่ยเขาจะเป็นพลาสติกเห็นไหม เป็นพลาสติกหล่อขึ้นมาเฉยๆอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับคร่าวๆแล้วก็เม็ดมะยมนะเม็ดมะยมของก๊อปนะถ้าดึงออกมาเนี่ย ตรงด้านข้างมันจะเป็นช่องว่างอยู่นะครับ ของแท้เขาจะแน่นนะตันนะไม่บางเหมือนตัวนี้นะครับ น้ำหนักเขาก็จะเบา เบากว่าของแท้นะครับ อันนี้ในตลาดมือสองจะเห็นเยอะมากเลยนะครับ ให้ระมัดระวังเอาไว้นะ ทางที่ดีก็ เปิดเครื่องดูก็จะเห็นอีกนะครับ ของก๊อปนี่เครื่องจะเป็นตัวเครื่องสีดำนะครับเครื่องจีนสีดำสำหรับของแท้นี่ เป็นเครื่องสีเงินนะครับสวิตลอนด้า อันนี้ลองเอาไปเปรียบเทียบดูนะครับถ้า นาฬิกาของคุณไปหยิบมาดูเลยนะครับถ้า ไม่มีแท่งแก๊สไม่มีอะไรก็ สันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นของปลอม โอเคครับอันนี้เป็นการดูคร่าวๆนะครับ เบื้องต้นก่อนนะ พบกันใหม่คลิปหน้าครับกับสาระเร็ว channel วันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ